ใส่ปลาร้าใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะประมาณหนึ่งหนึ่งทัพพีนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะคะแต่น่าจะพออยู่ ใช่ไหม ใส่ผงนัวผงนัว โอ้ยหอมเลยค่ะ หอมหอม ใส่ผงความอร่อยนะคะความอร่อย <laughs> เพื่อนๆบอกว่าไม่มองจอเลย <laughs> คุณน่านนคร <laughs> คุณน่านนครสวัสดีแม่น้องเรนะคะสวัสดีครับจากคุณน่านนครเอ่อคุณน่านนครนะคะ คุณประภาพรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆนะคะพามากินส้มตำนะคะแม่น้องเรคุณน่านนครคุณกิตติยามีสุขสวัสดีค่ะพี่ระวีสวัสดีค่ะ ฝากทักทายหน่อยนะคะพี่ระวีขอบคุณเสียปุ๊กขอบคุณป้าควรนะคะอืม อืมดูดู มองเห็นไหมโชว์ให้เขาดูแต่ไม่มีมองไม่เห็นเลยเลยโชว์ให้เขาดูอยู่เนี่ยแหละ คุกเขาคุกเขา อืม อืม น่ากิน นี่กุ้งจริงๆตำแบบนี้ก็ก็ชอบนะกินแบบ กินตำกุ้งแบบสดๆอย่างเงี้ยดู อร่อยนะแบบเนี้ยยัมมี่เลย <laughs> อร่อยเหมือนกันเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะว่ารสชาติมันเข้มข้นนะ อือหือ ลืมใส่อะไรรู้ป่ะ ลืมใส่น้ำตาลลืมใส่ความหวาน เก๋ชอบใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่เยอะนะคะมีนิดเดียว น้ำตาลใส่ไม่เยอะนะคะเป็นแบบนี่ ติดปะแรมปะแรมไว้เฉย เนื่องจากมันหมดนะคะ เนื่องจากมันหมดนะคะเลยใส่นิดเดียวอืม โอ้ย อยากกิน หิวหิวหิวนี่ อือหือ น้ำตาลก็หมดเนาะ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ล้างล้างกล่องเลย น้ำตาลชูรสผงนัวนี่ปลาร้านี่ ขาดไม่ได้นะคะกะทินี่ <laughs> ยิ่งเราทำเมนูแบบนี้นะ เราก็นี่ใส่ลงไปเลย เราก็ต้องแบบว่า เดี๋ยวนะ เสียดายน้ำตาล เสียบอกว่าจะได้กินไหม คุณน่านนครรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ ไปแว้นก่อนได้นะคะ อย่าขึ้นนานนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ แว้นได้เลย แว้นได้เลย อืม เดี๋ยวขอชิมอีกทีนึง เมื่อกี้มันไม่มีน้ำตาลเนาะ เนี่ยกุ้งพอมันโดนน้ำปลา โดนน้ำมะนาวนะ มันก็ มันก็สุกอ่ะ อร่อย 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 ขอมะนาวนิดเดียว จริงมันก็พอแล้วล่ะ เนี่ยเอาแค่นี้พอ เสี้ยวเล็กๆ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย อืม อันนี้ก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้า คลุกให้มันอยู่ในในครกเนี่ย โอ้โห น่ากินมากเลย ดูดิ ไม่ได้เอามาตำนะคะ เอามาคลุกแล้วค่ะ ตอนนี้ นี่นะคะ ไผ่ผักชีใบเรื่อย ลืมลืม อืม หั่นง่ายๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ